ปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง น้ำไม่พอต่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตร นับเป็นสาธารณภัยที่ก่อให้เกิดความสูญเสียในด้านต่างๆ และส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศรุนแรงมากขึ้นในทุกๆปี อำเภอชนบทและอำเภอบ้านแฮด ซึ่งอยู่ในจังหวัดขอนแก่น จะประสบกับปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้งในทุกๆปี ทั้งที่อยู่ในลุ่มน้ำชี โดยฤดูฝนจะประสบปัญหาอุทกภัย แม่น้ำชีเอ่อล้นตลิ่ง ท่วมบ้านเรือน พื้นที่การเกษตรเสียหายเป็นวงกว้าง ฤดูแล้ง ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค กิจกรรมทางการเกษตรได้รับความเสียหาย ซึ่งนับวันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาวิกฤตการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ดังกล่าว กรมทรัพยากรน้ำ จึงได้ร้องขอให้กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา สนับสนุนกำลังพลและยุทโธปกรณ์ เข้าพัฒนาและฟื้นฟูแหล่งน้ำ ที่มีสภาพเสื่อมโทรมตามแนวลำน้ำชี ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจำนวน สาม แห่ง ได้แก่ แหล่งน้ำกุดกว้าง ตำบลโคกสำราญ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น แหล่งน้ำหนองแกงใหญ่ ตำบลโนนพยอม อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น และแหล่งน้ำหนองหูลิง ตำบลวังแสง อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้มอบหมายให้หน่วยพัฒนาการพิเศษ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา วางแผนและเข้าดำเนินการโครงการตั้งแต่กลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบด้วย งานขุดลอกเพื่อเพิ่มปริมาตรกักเก็บน้ำ และงานอาคารระบายน้ำ โดยเมื่อดำเนินการเสร็จแล้ว จะสามารถเพิ่มปริมาตรกักเก็บได้กว่า สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำ ป้องกันปัญหาอุทกภัย มีน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคและการเกษตรเพียงพอตลอดทั้งปี เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ และสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว เพื่อเป็นการพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างรายได้ให้กับราษฎรในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนสืบไป